ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องด้วยโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพระพุทธเจ้าพลตรีวุฒยา จันทมาศ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ในนามของข้าราชการและครอบครัว กองพลทหารราบที่ เก้า มีความปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้า ล้นกระหม่อม อันหาที่สุดมิได้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ นานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ พระปรีชาสามารถ พระมหากรุณาธิคุณ และพระราชหฤทัย อันมุ่งมั่นที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุข แก่ประสบนิกร ปวงประชาชนชาวไทย นำมาซึ่งความผาสุกร่มเย็น เป็นไปตามพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสาน รักษา ต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระมหากรุณาธิคุณ และน้ำพระราชหฤทัย อันเปี่ยมด้วยพระเมตตาอาทร นำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุข เป็นที่ประจักษ์แก่ผองพสกนิกรทั่วทุกหมู่เหล่า ในโอกาสอันเป็นสุภมงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขอน้อมอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล อานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช และพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ พร้อมกันอภิบาลรักษาและประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญ พร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยมงคล มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของเหล่าประสบนิกร โดยทั่วหน้าตราบจิรัฐิติกาลนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ